เราทุกคน มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว เหนืออีสานใต้และกลางพี่น้องกัน รวมเป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวไปด้วยกัน พระองค์ทรงรักเรา จึงรวมเราไว้ มาพวกเราเยาวชนไทยมีใจ รักซึ่งกันและกันนำสวรรค์ ขององค์พระคริสต์ เราทุกคนมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว เหนืออีสานใต้และกลางพี่น้องกัน รวมเป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวไปด้วยกัน พระองค์ทรงรักเรา จึงรวมเราไว้ มาพวกเราเยาวชนไทยมีใจ รักซึ่งกันและกันนำสวรรค์ ขององค์พระคริสต์ส่งไป ให้ทุกคน เป็นความหวัง ของคริสตชนและเป็นแสงในความมืดมนที่ต้องทำเป็นประจำคือความดีให้เราทำทุกๆวัน องค์พระคริสต์ส่งไป ให้ทุกคน เป็นความหวัง ของคริสตชนและเป็นแสงในความมืดมนที่ต้องทำเป็นประจำคือความดีให้เราทำทุกๆวัน มาพวกเราเยาวชนไทยมีใจ รักซึ่งกันและกันนำสวรรค์ ขององค์พระคริสต์ส่งไป ให้ทุกคน เป็นความหวัง ของคริสตชนและเป็นแสงในความมืดมนที่ต้องทำเป็นประจำคือความดีให้เราทำทุกๆวัน
เพื่อนที่ดีคือพระเยซู ทรงห่วงใยเธอและฉันทุกวัน เพื่อนที่ดีคือพระเยซู ฉันอยากอยู่ใกล้พระองค์ มองไปทางซ้ายก็เพื่อนของฉัน มองไปทางขวาทุกคนรักกัน มองไปข้างหน้า มองไปข้างหลัง เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพื่อนที่ดีคือพระเยซู ทรงห่วงใยเธอและฉันทุกวัน เพื่อนที่ดีคือพระเยซู ฉันอยากอยู่ใกล้พระองค์ มองไปทางซ้ายก็เพื่อนของฉัน มองไปทางขวาทุกคนรักกัน มองไปข้างหน้า มองไปข้างหลัง เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มองไปทางซ้ายก็เพื่อนของฉัน มองไปทางขวาทุกคนรักกัน มองไปข้างหน้า มองไปข้างหลัง เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพื่อนที่ดีคือพระเยซู ทรงห่วงใยเธอและฉันทุกวัน เพื่อนที่ดีคือพระเยซู ฉันอยากอยู่ใกล้พระองค์ มองไปทางซ้ายก็เพื่อนของฉัน มองไปทางขวาทุกคนรักกัน มองไปข้างหน้า มองไปข้างหลัง เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรามาถึงหมู่บ้านฐานพันศึกนะครับเราจะมาแนะนำน้องๆทั้งสองคนที่มาประสบการณ์ที่นี่นะครับเอาละแนะนำตัวหน่อยลูกชื่ออะไรมาที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฤดีค่ะ สามารถมาดูซีมาจากเชียงใหม่ค่ะ
ครับอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะครับน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชรัญญายินแต่ง ชื่อปายค่ะ มาจากโคราชค่ะ
อ๋อน้องปายนะแล้วก็ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อเลไฟค่ะ
ปายกับปายนะครับเอาละเมื่อคืนเป็นยังไงได้หลับได้นอนสบายดีนะ
สบายดีค่ะพ่อ
อากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อากาศดีค่ะ
แล้ววันนี้ได้ทำอะไรกันบ้างตอนเช้าวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างเอ่ย
ไปเกี่ยวข้าวค่ะ
เกี่ยวข้าวค่ะ
เกี่ยวข้าวที่ไหนเอ่ยไกลไหม
ไม่ไกลค่ะพ่อ
ไม่ค่อยไกล
ไกลนะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึก
รู้สึกดีใจค่ะรู้สึก
ดีใจค่ะที่ได้มาประสบการณ์ค่ะ
อ๋อไม่เหนื่อยนะพอไหวนะ
ค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะพ่อ
ได้นะ อ๋อ เนี่ยอากาศธรรมชาติเลยเนาะดีนะ
หนูประทับใจที่เกี่ยวข้าวค่ะเพราะ
นะครับ
ตอนที่หนูอยู่ที่บ้านหนูไม่ค่อยได้เกี่ยวค่ะ
อ่า
ว่าหนูมาที่นี่แล้วก็ได้เกี่ยวแล้วก็ได้ไปกับป้าค่ะ
อ๋อ อ๋อเกี่ยวยากไหมที่นี่กับที่บ้านเราเกี่ยวเหมือนกันไหม
ไม่ยากค่ะพ่อ
ต้องเดินขึ้นเขาเดินเนินอะไรไหม
เดินนี่สบายมากค่ะพ่อ
อ๋อโอเคดีมากแล้วลูกเป็นยังไงที่บ้านทำอะไรคุณพ่อแม่ทำอะไรที่บ้าน
เกี่ยวข้าวค่ะ
ทำนาเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
โอ้เหมือนกันไหมบ้านเรากับบ้านเขาเนี่ย
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเราทำนาเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเขาเดี๋ยวนี้ที่บ้านใช้เครื่องหรือว่าใช้มือ
ใช้มือค่ะ
ยังที่บ้านยังใช้มืออยู่อ๋ออย่างนั้นสองคนนี้สบายเลยใช่ไหมอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
สบายค่ะ
ชอบธรรมชาติอย่างโอเคเอาละยังไงก็ขอบคุณทั้งสองคนนะครับก็ขอให้มีความสุขแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันอีกทีหนึ่งอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้เหนื่อยมากไหมครับ
ก็เหนื่อยแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่
อาจจะไม่มากหรอกลูกทำอะไรมาไม่มากเหนื่อยก็พักใช่ไหม <laughs> วันนี้ได้เยอะไหมเอ่ยทำงานได้เยอะไหม
ข้างหลังเนี่ยได้หมดแล้ว
ไหนหมดเลยทั้งหลังเลยโอ้โห ดีมากดีมากเอาล่ะยังไงก็หวังว่ามีความสุขนะครับเป็นประสบการณ์ดีๆอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมเก็บไปแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับ
ค่ะ
น้องยามาจากที่ไหนลูก
มาจากราชบุรี
ราชบุรีเหรอโอ้โหดูกล้องหน่อยครับดูกล้องหน่อยครับ นี่นะครับน้องยานะครับจากราชบุรีนะครับเก่งมากครับวันนี้ทำตั้งแต่เช้าแล้วลูกนะพวกเราทำตั้งแต่8 โมงเช้านะเมื่อคืนได้ข่าวว่านอน กี่โมงนะ
2 ทุ่มก็นอนแล้วค่ะ
2 ทุ่มก็นอนนะครับครั้งแรกในชีวิตที่นอน2 ทุ่ม <laughs> นะอ๋อครับในเมืองชีวิตในเมืองชีวิตในเมืองกับชีวิตที่ชนบทแบบนี้ลูกรู้สึกว่ามีอะไรดีบ้างที่ประทับใจชอบครับที่นี่
มันร่มดีค่ะ แล้วก็ได้นอนไวด้วย
ได้นอนไว
ใช่ มันอยู่ในธรรมชาติ
ธรรมชาตินะรู้สึกสดชื่นมีความสุข
ใช่
เหนื่อยเหนื่อยแต่ก็มีความสุขไหม ใช่นะวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับเอาล่ะยังไงก็ขอให้ลูกสู้ๆนะครับแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนี้กับเพื่อนนะครับเอา สวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับครั้งหมู่บ้านอื่นนะครับบ๊ายบายครับเขียวคมมากนะครับ
อย่างเช่นน้ำเนี่ยค่ะ ที่นี่จะไม่มีน้ำฝน เขาก็จะเอาน้ำประปาค่ะ มาต้ม แล้วก็ใส่ฟักทองลงไป ให้ ฟักทองดับกลิ่นน้ำประปา
ไม่มีไฟฟ้าก็อยู่ได้สบาย
ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าถ้าทุกราคาถ้าจะมาอยู่เขานะได้แน่นอน
อ๋อคือว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนยังน้อยอยู่อนาคตนี้มีแน่นอน
อืมยังน้อยอยู่ ครับ
แต่คือสัญญาณโทรศัพท์นี่เต็มเลยนะโอ้
โอ้โหเต็มที่แล้วฮะ
อย่างดีเลย <laughs> แล้วเป็นยังไงมีเด็กๆที่มาพักที่นี่รู้สึกยังไงบ้าง
เต็มที่ โอ้รู้สึกว่าเมื่อเนี่ยโอ้โหนานๆมาทีนึงดีใจนะ
มีคนมาเยี่ยมมาช่วย
อ่าฮะ
ครับ
ขนาดเราอยู่บ้านนอกก็ยังมาเยี่ยมถึงที่นะสบายนะฮะ
ครับอันนี้เขาเด็กในเมืองเลยนะแบบไม่เคยทำเลยนะเนี่ย
ก็ ผมถามแล้วว่า เคยทานข้าวไม่เคยทานนะเคยเกี่ยวข้าวไม่เคยเลยนะโอ้
<laughs> เออ ไม่เคยโอ้
วันเล่นะเนี่ยนะ
วันแรกเลย <laughs> เอาล่ะ
วันเล่เลย
เอาล่ะยังไงก็ขอบคุณที่ดูแลพวกนี้ด้วยแล้วก็ยังไงพ่อก็เชื่อว่าเขาคงได้ประสบการณ์ดีๆจากการที่อยู่ธรรมชาตินะได้ข่าวว่านอนตั้งแต่หัวค่ำเลย
ก็ ก็ ป้า
แล้วเขาก็บอกโอ้โหท้องฟ้าสวยมากเลยแน่นอนเอาละยังไงก็ขอบคุณแล้วก็มีโอกาสเราจะมาเยี่ยมใหม่
ก็ ก็
เราเห็นที่ใหม่ๆแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
เราทุกคนมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว เหนืออีสานใต้และกลางพี่น้องกัน รวมเป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวไปด้วยกัน พระองค์ทรงรักเรา จึงรวมเราไว้ มาพวกเราเยาวชนไทยมีใจ รักซึ่งกันและกันนำสวรรค์ ขององค์พระคริสต์ส่งไป ให้ทุกคน เป็นความหวัง ของคริสตชนและเป็นแสงในความมืดมนที่ต้องทำเป็นประจำคือความดีให้เราทำทุกๆวัน
จ๋า
ไอ้ตรงสุดจะบิน One two ตะละลุมบุมบุมแม่เนื้อนุ่มบัวบานตะละลุมบุมบุมแม่เนื้อนุ่มบัวบานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานาน โอ้แม่ตาหวานไม่อยากกลับบ้านแล้ว กกับข้าวริมเลย มันม่วนได้ใจมาก ลันมวยสุดคอยไว้
ประเทศไทย
รวมและเนื้อชาติไทย สวรรค์เป็นของผู้มีใจยากจนมาเที่ยวบทที่5ข้อที่3
พระเยซูทรงเป็นผู้นำของเรา แบบอย่างในความยากจนของเรา พระองค์ทรงตรัสไว้ ผู้ใดยากจนเพื่อเรา ผู้นั้นจะได้รับสวรรค์นิรันดร์มาพวกเราเยาวชนไทยมีใจรักซึ่งกันและกันนำสวรรค์ ขององค์พระคริสต์ส่งไป ให้ทุกคน เป็นความหวัง ของคริสตชนและเป็นแสง ในความมืดมนที่ต้องทำเป็นประจำคือความดีให้เราทำทุกๆวัน มาพวกเราเยาวชนไทยมีใจ รักซึ่งกันและกันนำสวรรค์ ขององค์พระคริสต์ส่งไป ให้ทุกคน มีความหวัง ของคริสตชนและเป็นแสงในความมืดมนที่ต้องทำเป็นประจำคือความดีให้เราทำทุกๆวัน
มันไม่หลุดว่ะ คือมันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้
มาที่นี่ให้มีแต่ความสุขสันต์ รู้จักกัน สัมพันธ์บ่ลืมเลือน แบ่งความฮัก ให้กันจะและเธอคือเพื่อน แม้วันเดือนสิเปลี่ยนไปจะอย่าจาง
มาพวกเราเยาวชนเข้มแข็ง มาร่วมแรงเป็นหนึ่งในพระเยซู คราวาจาประกาศให้โลกรู้ ก้าวไปสู่ผู้แพร่ธรรม
ชุมนุมเสร็จแล้วเพื่อนเธอจะอย่าจรอย่าลืมที่เคยร่วมกิจกรรมสัมพันธ์ สามัคคีมีน้ำใจสมานฉันท์เก็บกันและกันและรอวันครั้งต่อไป
ทำเสียงเพลงบรรเลงตุโลกา ห้องเปื่อนมาจากแดนตัวที่สาจะอยู่ที่ไหน เพื่อนมา ห่วมพร้อมหน้าจุมนุ่มใจเยาวชน
มาที่นี่ให้มีแต่ความสุขสันต์ รู้จักกัน สัมพันธ์บ่ลืมเลือน แบ่งความฮักให้กันจะและเธอคือเพื่อน แม้วันเดือนสิเปลี่ยนไปจะอย่าจาง